ค่ะ จะพาชมมะละกอค่ะ มีเอฟซีเพิ่นขอมาเนาะค่ะเพิ่นขอชมต้นมะละกอไกลๆได้บ่ว่าซั่นว่าค่ะ เดี๋ยวป้ายุจะรีวิวให้ชมนะคะ ป้ายุจะมีสามต้นค่ะ ค่ะมะละกอต้นนี้นี่ อายุเท่ากันกับต้นใหญ่น่ะนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าป้ายุปลูกต้นเล็กนี่เมื่อก่อนนี่ปลูกใส่กระถางค่ะ เขาเลยโตบ่เร็วเท่ากับต้นนั่นเนาะค่ะ อายุเท่ากันปลูกมาพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวรีวิวต้นเล็กๆให้ชมก่อนเนาะค่ะมะละกอต้นเล็กก็อายุเท่ากันกับต้นใหญ่ๆนั่นค่ะพี่น้องค่ะ ก็เขาสิบ่ใหญ่ทันกันเพราะว่าหยังเพราะว่าต้นเล็กนี่เมื่อก่อนป้ายุปลูกในกระถางเนาะค่ะ ปลูกในกระถาง แล้วเห็นต้นใหญ่น่ะเขาได้ผลเนาะค่ะ ต้นใหญ่อันนั้นเอาปลูกในเรือนกระจกเนาะค่ะ ทดลองนะ ทดลองปลูกลองดูเนาะค่ะ แต่เขาออกลูกได้ผลมากๆเลยค่ะ ออกลูกดกดกค่ะพี่น้อง ค่ะ พอดีเห็นต้นใหญ่น่ะเขาออกลูกเนาะค่ะ ก็เลย ต้นเล็กนี่เปลี่ยนกระถางเอามาลงปลูกในเรือนกระจกนี่เนาะค่ะ แล้วเขาก็ มาออกลูกค่ะนี่ พอแต่เอามาลงดินปลูกในเรือนกระจก เขาออกลูกไหมคะพี่น้องดูดูค่ะนี่ ป้ายุดีใจอยู่สัน <laughs> โอ้จะได้ มีมะละกอกินทั้งปีทั้งชาติเลย <laughs> นะคะเนาะ แต่น่าเสียดายเขามาเขาหนาวก่อนค่ะ เขาหนาวก่อนเขาเลยบ่จับเนาะค่ะ นี่เพราะว่าต้นไม้อยู่นี่เมืองหนาวนี่ ต้นไม้ฤดูหนาวเขาจะพักค่ะเขารุ่นปีนาค่ะพี่น้องนี่รุ่นปีนาว่า จะดกบ่เนาะค่ะ มี FC เพิ่นถามมาว่าได้รดน้ำบ่อยบ่ หน้าหนาวนี่บ่ค่อยได้ใส่น้ำเนาะค่ะที่2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งประมาณนี้แหละค่ะนี่ ก็ค่อยดูเนาะค่อยเบิ่งเนาะเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาแห้งบ่นะคะ ต้นใหญ่ก็ออกดอกออกลูกเต็มค่ะพี่น้อง แต่น่าเสียดายเขามาเขาหนาวก่อนเนาะค่ะ แล้วเขาจะบ่เติบโตที่เขาก็อยากอยู่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ลูกนั่นก็จะ ค่อยร่วงเนาะค่ะนะเพราะว่า เขาบ่ได้รับแสงแดดเต็มที่เนาะค่ะ ฤดูหนาวนะมันบ่มีแดดแล้วก็อุณหภูมิก็บ่ได้ เต็มที่นะคะ ลูกเล็กๆที่เหลืออยู่น่ะก็คือเขาออก ปลายฤดูร้อนเนาะค่ะนี่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะพี่น้องถ้า อากาศเหมือนเมืองไทยบ้านเฮานี่ค่ะ เขาจะเติบโตเด้ค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เขาบ่เติบโตแล้วก็จะค่อยร่วงแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมร่วงไปหลายลูกแล้วค่ะน่าเสียดายมากๆเลย ก็จะปลูกได้กินเนาะค่ะอยู่เมืองนอกบ่แม่นปลูกได้ง่ายๆนี่ค่ะมะละกอนี่ มัน ค่ะ รู้สึกว่าภูมิใจมากๆค่ะพี่น้องปลูกมะละกอเมืองนอกได้กิน นี่ลูกที่ยังเหลืออยู่นี่คือเขาออกต้นปีค่ะนี่ พอแต่เริ่มฤดูร้อนเขาออกดอกมาเนาะค่ะเนี่ย ค่ะลูกที่ยังเหลือนี่คือเขาออกต้นปีเนาะค่ะนี่ ต้นปีฤดูร้อนนะคะก็เลยใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่ลูกเล็กๆน่าเสียดายมากๆเลยเขามาออกปลายปีเนาะค่ะ ปลายปี น่าเสียดาย น่าเสียดาย แล้วก็ดอกก็อยากออกมาเรื่อยๆ นี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็นไหมคะพี่น้อง ป้ายุคอยดูเรื่อยๆ ดอกเขาก็บ่ใหญ่นี่ค่ะพี่น้อง เขาจะบ่เติบโตเนาะค่ะ นี่แหล้วค่ะ มีเอฟซีเพิ่นขอมาชมใกล้ๆ เนาะค่ะ นี่มะละกอต้นนี้ <laughs> 4 ปีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ 4 ปีแล้วค่ะ มะละกอต้นนี้ ต้นเล็กนี่ก็ 4 ปีเนาะค่ะ แต่เขาบ่เติบโตบ่ทันกัน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยปลูกในกระถางเนาะค่ะ มีเอฟซีถามว่าปลูกมะละกอเฮ็ดจั่งใดจั่งออกลูก ป้ายุทดลองตอกตะปูค่ะพี่น้อง ได้ผล <laughs> ได้ผล 100 เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ป้ายุทดลองกับตัวเองแล้วเนาะค่ะ ตอกตะปู ป้ายุก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะค่ะ คลิปตอกตะปูนั่นก็ได้เฮ็ดไปแล้ว ถ้าแม่นเอฟซีอยากชมเนาะค่ะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆ ได้นะคะ คลิปตอกตะปูก็ได้เฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะ วิธีตอกตะปูค่ะ มะละกอต้นนี้เพิ่งปลูกค่ะนี่ ทดลองปลูกมะละกอต้นเตี้ยเนาะค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่ ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องว่า เขาจะออกลูกออกผลบ่เนาะค่ะ นี่ ทดลองเนาะค่ะ เฮาบ่ทดลองเฮาบ่รู้นี่ค่ะ ทดลองปลูกนะคะพี่น้องเอฟซีอยู่ต่างแดน ทดลองปลูกในกระถางลองดูก็ได้ค่ะ เพื่อได้กินเนาะค่ะ เพราะว่าปลูกมะละกออยู่นี่แพงมากๆ นะคะ ค่ะ ค่ะ เห็นไหม